กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเป็นลิงหนึ่งวันนะครับแม่ FC เพราะว่าแสนคูณไม่สบายนะฮะ เพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งตื่นนะฮะนักเรียนโรงเรียนแล้ว มากับเด็กน้อยเรานะฮะ ควานบักคำคูณนะ ตอนนี้กำลังนั่งกินนมอยู่ <laughs> นี่นะครับ FC อยู่ข้างหลังผมนะครับ เห็นกันไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะเป็นลิงขึ้นต้นไม้นะ FC เท้าเลื่อยทรงไหเด้อ
แล้วคือกล่องฉันเหรอ
แสนคูณเขา ไม่สบายนะครับแม่ FC เขากินดินนะครับตั้งแต่ฉีดยาคุณหมอนะครับเขากินดินถ่ายท้องนะครับ กินดินถ่ายท้อง เพื่อขยายลำไส้ของเขานะครับ FC แต่ว่าเป็นรอบนี้แสนคูณอาการหนักมากนะครับ FC ไป แล้วผมพาขึ้นต้นไม้กัน เป็นต้นไม้ล้มนะครับเมื่อคืนฝนตกหนัก ครับ FC ครับ พอสิตกต้นไม้บ่ละเนาะ หมดแต่ไรสดให้ FC เบิ่งมันเนี่ย เดี๋ยวผมถอดรองเท้าก่อน ต้องใช้ความสามารถพิเศษนะ FC เนี่ยตอนนี้เราขึ้นมา ถึง ครึ่งทางแล้วนะครับ โอ้ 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 ดูไม้นะฮะดูไม้นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้ว โอ้ นี่ฮะตอนนี้เราขึ้นมาบน หลังคาแล้ว บ่คือดอก บ่คือ เอาเลื่อยมาวะ เราจะใช้เลื่อยตัด มา เดี๋ยวเราชมตอนตัดเสร็จนะครับ ตอนนี้เรา ตัดเสร็จแล้วนะท่านผู้ชม ก็กำลังจะเอาขึ้นรถนะครับ เหนื่อยมาก สูงด้วย อุ้ยตัวอะไรวะ ตกใจหมดเลย ต้นไม้ขยับได้ ตอนนี้บรรยากาศ มดแดงกัด โอ้ยกัดข่อย มดแดงกัดท้องข่อยแล้วบ้าง หลังคาทะลุเลยหลังคาโรงเรียน เมื่อยเมื่อยเมื่อย
ตามที่ออกนั่น
ตัดออกไปดอก หักทับโรงเรียนเลยครับต้องเอารถ ดึง เอารถดึงต้นออก
ดึงดึงเลย
นั่งชิวก่อน ทำงานทำงาน เหนื่อย ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้เป็นการช่วยโรงเรียนด้วยนะฮะ ตัดกิ่งไม้ออกจากหลังคานะครับ เอ๊ะมันแดงกัด ไปแล้ว เดี๋ยวทำยินตัวเนาะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนะครับไป เอาขึ้นรถกัน เดี๋ยวจะเอาไปให้ บักสวดกินนะครับเพราะว่าบักสวดบ่สบาย ครับ FC ตอนนี้เราก็มา ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ ถึงแล้ว โอเค เอาให้วัยรุ่นกินหน่อย แสนคูณ ต้นไม้มาแล้ว ต้นไม้มาแล้วครับ เป็นไงวันนี้สบายดีไหม โย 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 โอ้โหงาน้อย อุ้ยขนาด
ไม่ใช่
ฮะ
เราเรียก
เอาให้เด็กๆกิน แสนคูณกินไหมลูก เลยกินไว้กิน ไม่สบายฮะ ดูผอมลงไปเลยนะ ดูผอมลงไปเลย อาการเป็นยังไงลูก โอเค กินเต็มที่เลย วันนี้ถ่ายรอบนึงแล้วนะครับ แต่ว่า ยังถือว่า โอเคอยู่นะครับ แต่ว่ามีดินปนออกมานะครับ FC น้องคำคูณ อันนี้ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เป็นช้างรอ อันนี้เป็นรอ ไม่ได้เป็นอะไรนะฮะ อันนี้เป็นรอเลย อันนี้มาลูกมา โอเค คำคูณ โอ้ดูงา ดูงาน้องคำน้อยนะ นี่เห็นไหม FC ถ้าเขาอยู่ในร่มเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะ เนี่ยเขาเป็นเหมือนอะไรมาต่อยเขานะครับ บวมๆแบบนี้ แต่ว่าเห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ยน้องคำคูณจะอยู่ในโรงช้างไม่ค่อยได้นะฮะ เขาชอบอยู่ในแดดในป่านะฮะ ใช่ไหมลูก แม่นแหละอีพ่อข่อยมักอยู่ในป่า โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แม่ FC ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องแสนคูณด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ